ก็ ดีนะ เห็นเด็กๆรุ่นใหม่ประสบความสำเร็จเห็นพี่ๆรักน้องๆผมดีใจนะครับ คือผมเป็นคนที่ เหมือนบุกเบิกจริงๆแหละถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ค่ายใหญ่ก็ยากนะครับศิลปินที่จะมีตัวตนเด็กๆเขาก็สู้กันมาทีเนี้ยสิ่งที่ผมจะทำคือ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่นุ๊กปายนะเป็นเด็กๆของเราหรือเป็นน้องๆที่อื่นก็ตามที่แบบว่ากำลังแบบว่าสู้เพื่อชีวิต แล้วก็เลือกที่จะเส้นที่จะเลือกเส้นทางของการเป็นศิลปิน อะไรที่มันที่พี่พอที่จะเข้าไป support ความรู้สึกได้อยากทำเพราะว่ารู้ว่าลำบากเป็นยังไง แล้วประสบความสำเร็จแล้วรักษามันให้ได้อะมันมันยากมาก ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่รักเด็กๆ เพราะว่า เขาต้องโตเขาต้องโตแล้วก็ มีสิ่งหนึ่งที่ผมเข้าไปไปอ่า เข้าไปอาจจะไปเขาเรียกว่าเสือกเสือกเยอะมากก็คือเรื่องการที่แบบว่าเด็ก ๆ มันไปทำงานน่ะปล่อยเขาไปทำงานด้วยความสุขนะครับ ถ้าอยากเห็นเด็กมันโตเราต้องเราต้องเห็นเด็กมันไปเติบโตที่อื่น สิ่งของที่มันสวยงาม มันต้องทำให้คนอื่นเห็นว่ามันสวยงามด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บไว้แต่ในสวนของเรา เราเก็บไว้ในสวนของเราอย่างเดียวแล้วบอกว่า ลูกเรากิ่งลูกเราดี แต่เราเห็นแต่ในสวนของเรา เพราะฉะนั้น ปล่อยให้เขาไปเติบโตเพราะสุดท้ายแล้วไม่มีต้นไม้ต้นไหนหรอกว่าพอเติบโตเสร็จปั๊บก็ลืมบ้าน เด็กสองคนเขารักกันครับขอบคุณมากครับ
ครับ น่ารักมากเห็นไหมพี่ก้องน่ารักมาก